คิม โย จอง เธอคือหญิงสาวที่มีท่าทีสงบเสงี่ยมเรียบร้อย แต่ก็แฝงไปด้วยความเด็ดขาด หลายคนคงจะเห็นข่าวที่เกาหลีเหนือระเบิดสำนักงานประสานร่วมระหว่างสองเกาหลีไปแล้วนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคนที่ลงนามที่สั่งระเบิดสำนักงานนั้นน่ะคือคิม โย จองแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าแปลกมากๆครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างคิมจองอึนน่ะ ควรจะเป็นคนที่ลงนามต่างๆด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ระดับประเทศเลยนะ ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจในอนาคตของเกาหลีเหนือก็เป็นได้ ส่วนเรื่องราวของเธอต่อสาธารณชนทั่วโลกเนี่ยมีน้อยมากครับ หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่าทางการเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการเปิดเผยข้อมูลเฉพาะส่วนที่อยากให้เรารู้เท่านั้น ส่วนอื่นจะถูกปิดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาอาจจะมีการแต่งเติมหรือแบบไม่อยากให้เรารู้อะไรมาก โดยที่เขาปรากฏออกมาให้เรารู้ก็มีเพียงแค่ว่า คิม โย จองเนี่ยเกิดเมื่อปี สองห้าสามศูนย์ เป็นน้องสาวของคิมจองอึน สี่ ปี ข้อมูลของเธอบอกว่าเธอเคยเรียนที่เมืองเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกับคิมจองอึนก็คือเรียนที่เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวในการใช้ชีวิตในต่างประเทศของเธอเนี่ยได้บอกไว้ว่า คิม โย จองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยมาก แล้วก็ชอบเก็บตัวอยู่กับพี่ชาย โดยมีบริการคอยดูแลอยู่รอบๆเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าเธอเป็นหวัดบริการพวกนั้นก็จะหามเธอไปโรงพยาบาลแหละ และเธอเลือกเรียนวิชาเอกด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แล้วก็เธอชื่นชอบกับการแสดงบัลเล่ต์เป็นอย่างมาก การปรากฏตัวครั้งแรกของคิม โย จองนะฮะ คิม โย จองปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อปี สองห้าห้าสี่ ครับ ในขณะเข้าร่วมพิธีฝังศพของบิดา แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครสังเกตอะไรมากมาย จนกระทั่งปี สองห้าหกหนึ่ง ที่ทั่วโลกให้ความสนใจในการที่เธอเป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีเหนือครับ ในการเข้าเยี่ยมเยียนนักกีฬาในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว ซึ่งถ้าหากลองมองย้อนกลับไปในระหว่างนั้นเนี่ยจะพบว่าคิม โย จองเริ่มปรากฏกายข้างพี่ชายของเธอมาตลอด ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยก็คงจะเหมือนกับเงาของพี่ชายเธอนั่นเองครับ เพราะทุกครั้งที่คิมจองอึนปรากฏตัวในงานสำคัญระดับประเทศนะฮะ ทั้งงานในประเทศแล้วก็การเจรจาต่อรองการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ก็มักจะพบกับคิม โย จองคอยอยู่ข้างกายคิมจองอึนเสมอ ถึงแม้จะมีข่าวลือว่าเธอเนี่ยจะหลุดจากตำแหน่งคนโปรดปรานของพรรคนะครับ จากสาเหตุที่ล้มเหลวในปี สองห้าหกสอง ในการประชุมระหว่างคิมจองอึนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ครับ แต่ว่าเธอก็กลับมีอำนาจอีกครั้งในปี สองห้าหกสาม ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เธอมีท่าทีที่แข็งกร้าวกว่าเดิมครับ ก็ ลืมไปได้เลยว่าภาพลักษณ์น้องสาวที่คอยเอาแต่เดินตามคิมจองอึนเนี่ย เป็นยังไง เพราะว่าครั้งนี้เธอมาใหม่ด้วยการที่เป็นภาพลักษณ์ของแม่ทัพหญิงของเกาหลีเหนือครับผม และด้วยเวลานี้ที่เธอมีอำนาจมากขึ้นนะครับทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจของคิม โย จองเนี่ยมากขึ้นขนาดไหน เพราะว่ามีข่าวลือว่าเธอแต่งงานกับลูกชายของซอรยองแฮนะฮะผู้ที่มีอำนาจเป็นอันดับสองจากคิมจองอึน ก็คือรองจากคิมจองอึนก็คือ ซอรยองแฮเลยนะฮะเป็นผู้บัญชาการ ซึ่งทำให้คิดว่าเธอเนี่ยน่าจะมีเครือข่ายทางการเมืองที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะเธอก็ยังคงเป็นแม่ทัพหญิงที่อยู่เคียงข้างพี่ชาย แล้วก็หากมีอะไรขัดใจตระกูลคิมแล้วก็ อาจจะพบกับการถล่มด้วยขีปนาวุธก็เป็นได้ครับ